Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars.
วันนี้นะคะเรามาที่เขาเต่านะคะ เขาเต่าตำบลนะคะเป็นตำบลเขาเต่า อยู่ระหว่างหัวหินนะคะ หัวหินแต่เป็นเขตของอำเภอหัวหินนะคะ หัวหินมาที่ปราณบุรีนะคะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ วันนี้พจมานก็ พามาเที่ยวค่ะ มาเที่ยวมาชมวิวนะคะ ชมวิวของทะเลนะคะ ซึ่งเงียบเหงาค่ะ เงียบสงบเนาะ เข้าพรรษาปีนี้ก็เงียบสงบนะคะ ทุกที่เนาะ ก็คนก็น้อยแหละ เพราะว่า มาตรการเนาะ ล็อกดาวน์นะคะ ตามบางพื้นที่เนาะก็ไม่ได้ออกมาเที่ยวไม่ได้ไปไหนกันนะคะ วัดวาก็ไม่ได้ไปทำบุญกันอะไรประมาณนั้นเนาะ วันนี้พจมานก็ไม่ได้ไปไกลค่ะ ก็อยู่แถวบ้านนะคะ อยู่แถวบ้านเราเนี่ยแหละก็คือ <laughs> เขาเต่าค่ะ <chuckles> เขาเต่าอำเภอหัวหินนะคะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะท่านผู้ชม วันนี้นะคะ อยากจะคุยเรื่องอะไรดีเนาะวันนี้อยากจะคุยเรื่องเหมือนเดิมนะคะสำหรับชาวยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ <chuckles> ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ใช่ไหมคะยูทูบเบอร์นะคะ ก็เม้าท์มอยกันเล็กน้อยนะคะ เพราะว่า รักหลอก จึงบอกเจ้าใช่ไหมคะ ก็อยากจะแนะนำอยากจะบอกน้องใหม่นะคะ น้องใหม่อย่าไปพูดแต่ว่าน้องใหม่เลย เป็นพี่แล้วก็ยังทำผิดอยู่ก็มีอยู่นะคะ ไปว่าเขาเนาะเดี๋ยวน้องใหม่ว่าหี ว่าแต่เขานั่นแหละ รุ่นพี่ก็เป็นเหมือนกันแหละ <laughs> จริงไหมคะ ก็ประมาณนั้นนะคะ ก็เอาที่ว่า ยังไงนะคะ ก็ การคอมเมนต์นะคะ คุยเรื่องการคอมเมนต์กันดีกว่าเนาะเมื่อวานก็ได้คุยกันคอมเมนต์ที่ใช้คำนะคะคำคอมเมนต์ที่เป็นประโยคที่ ต้องห้ามนะคะพูดไม่ได้นะคะ วันนี้ก็อาจจะเป็นประโยคนะคะ เป็นการคอมเมนต์ที่ซ้ำๆนะคะ เดิมๆนะคะ การที่เราจะคอมเมนต์คำเดิมๆซ้ำๆเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นผิดอีกเหมือนกันนะคะ โดนสแปมเหมือนกันนะคะ คำซ้ำๆเดิมๆก็จะเป็นประมาณว่าขอบคุณค่ะขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็น คำพูดเดิมๆนะคะ เดิมมากนะคะ คือแบบพอเราไปคอมเมนต์ให้เพื่อนนะคะ ทุกช่องเนี่ยจะใช้คำนี้เพราะว่าเหมือนประมาณว่าขี้เกียจที่จะพูดหรือเปล่าคะหรือว่าขี้เกียจเขียนอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่า บอสของเราเนี่ยนะคะเขาก็ต้องมองดูอยู่แล้วว่า <laughs> มึงไปไหนก็ใช้คำเดิมจริงๆเลยอะ <laughs> ไม่มีคำใหม่แล้วเหรออะไรประมาณนั้นนะคะ ก็เหมือนว่าเพื่อนทำคลิปนะคะ ในคลิปของเพื่อนเนี่ย ทำเกี่ยวกับเรื่องเอาเรื่องกินนะคะ เรื่องกินเพื่อนกินหมูอะไรประมาณนั้นสมมุตินะคะนี่เป็นการสมมุติขึ้นมาดูนะคะอ้าวก็บอกว่าไก่อะไรประมาณนั้น <laughs> เพื่อนไปนาเราก็บอกว่าเพื่อนไปเที่ยวไปเล่นน้ำอะไรประมาณนั้นน่ะเนาะเหมือนไปเล่นทะเลอะไรอย่างเงี้ย เหมือนประมาณว่าเพื่อนไปดำนานะเพื่อนไปดำนาใช่ไหมเพื่อนไปดำนา เราไปไหน เพื่อนไปดำนาเราก็จะบอกว่า เพื่อนไปขับรถอะไรประมาณนั้นนะคะคือ ไม่ตรงกับคำไม่ตรงกับ การบรรยายในคลิปอะนะคะคือเราคอมเมนต์เข้าไปหานะเราไปหาเพื่อนอย่างเงี้ย ใช่ไหมคะก็เหมือนแบบว่าเฮ้ยอะไรวะ กูกำลังกินข้าวอยู่มึงบอกกูไปเตะตะกร้อเหรออะไรประมาณนี้ <laughs> นะคะคือมันไม่ตรงประเด็นไงคะต้องให้มันตรงประเด็นด้วยนะคะเพราะเข้าใจอยู่นะคะบางคนคือรีบมากนะคะเพราะว่าเพื่อนเยอะใช่ไหมคะรีบที่จะไปอะบางทีก็อาจจะลืมนะคะอาจจะลืมว่าอ้าวโอ้ลมมาลมมาลมจ๋า อาจจะมองว่า รีบๆอะลืมฟังไปหรือว่าลืมดูนะคะคือไอ้ตรงนี้นะคะพจมานอยากจะขอร้องนะคะ please อีกแล้วนะคะว่า ช่วยเอาใจใส่เราด้วยนะคะเอาใจใส่กันด้วยนะคะเพราะว่าอะไรนะคะ ถึงคุณจะรีบแค่ไหนนะคะมันก็ได้แค่นั้นแหละ <laughs> จริงไหมคะไม่ใช่ว่าโอ้โฮรีบๆที่จะทำเพื่อนน่ะค่ะคือต้องการได้ยอดเร็วนะคะยอดซับเร็วอะโอ้โฮทำแบบไม่ดูพี่ดูเพื่อนกันเลยอะเอาใหญ่เลยค่ะรีบๆๆๆ รีบคือรีบไปแต่ก็ไม่ได้กดซับเพื่อนอะนะคะก็คือรีบๆๆไปเหมือนไปบอกว่าฉันมาบ้านเธอแล้วนะเธอจะต้องกลับมาหาฉันต้องอะไรอย่างงี้นะคะจริงไหมคะแต่พอเพื่อนมาเสร็จแล้วนะคะตัวเองก็ทำเฉยอีกแล้วเพราะว่าอะไรคะลืมไปแล้วค่ะเพราะว่ามันไปหลายบ้าน <laughs> ต้องใส่ใจค่ะต้องใส่ใจเพราะว่าอย่าไปบอกว่าโอ้โฮทำยูทูบเห็นเขาได้เงินได้ทองโอ้อันนั้นมันจะต้องเป็นช่องที่เขามีflower power นะคะ power เนาะ เป็นช่องที่ว่า เขามี power แล้วก็เขาทำกระแสนะคะไอ้นั่นน่ะเขาเป็นช่องที่ว่าใหญ่แล้วนะคะแล้วก็เขาดังแล้วน่ะคือไม่ต้องการคนมาคอมเมนต์อะไรมากมายไม่ต้องตอบอะพูดง่ายๆเนาะ แต่ว่าสำหรับพวกเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องตอบหากันนะคะต้องเพราะว่าพวกเราเป็นพวกรักกันรักเดียวใจเดียวนะ <laughs> ให้ดูทะเลค่ะดูทะเลดูทะเลเป็นไงคะมืดมาอยู่เนาะแต่ว่า ก็มืดๆนะคะแต่ก็ไม่มีแดดมีอะไรมีฝนหรอกเนาะสลับกันค่ะแล้วพอเสร็จแล้วนะคะก็เหมือนกับว่าตัวเองเนี่ย ทำไมเหรอคะว่าไปเยี่ยมเพื่อนแล้วจริงๆแล้วในความรู้สึกของพจมานนะก็คือ ไปเยี่ยมเพื่อนแล้วก็มุงกระเบื้องให้ไปเลยดีกว่าเนาะ อย่างน้อยๆก็คุ้มแล้วล่ะค่ะเพราะเพื่อนกลับมาแล้วก็เหมือนใช้เวลาประมาณ1อาทิตย์ก็กลับไปกลับมาหากันเนี่ยนะคะก็พอดีเนี่ยเนาะถ้าสมมุติว่าเราไปแล้วแบบไม่ได้กระเบื้องให้เพื่อนอะกลัวเพื่อนไม่ให้อะไรประมาณนั้นอะนะคะ กลัวเขาจะกลับมาแล้วกลัวตัวเองจะกลับไปอะไรประมาณนั้นนะคะคือเขากลับไปหาแล้วแต่ตัวเองไม่กลับมา <laughs> มันก็จะเป็นประมาณว่าอุ๊ยทำไมร่วงทำไมอะไรอย่างงี้นะคะคือยังไงก็ช่างนะคะในการทำยูทูบเนี่ย ขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าไปแล้วอะต้องให้มั่นคงให้มั่นคงนะคะมั่นคงยังไงคะมั่นคงก็คือว่าไปด้วยใจไงคะไปด้วยใจ ไปด้วยใจ แล้วก็เราต้อง ดูให้เพื่อนนะคะ ดูให้ 4-5 นาทีอะต้องดูให้ได้นะคะ ก็ถ้าคลิปสั้นก็คือจบไปเลยนะคะ แต่ว่าถ้าคลิปยาวหน่อยหนึ่งเนี่ย อย่างน้อยสักครึ่งหนึ่งของคลิปเขาอะนะคะ ก็จะโอเคนะคะ แล้วเราค่อยเขียนคอมเมนต์นะคะ คือไปด้วยความตั้งใจที่จะไปเยี่ยมกันไงคะ เหมือนเราไปเยี่ยมเพื่อนเยี่ยมฝูงที่บ้านอะไรเงี้ย ตั้งใจมีความตั้งใจก็คือเอาข้าวของไปฝากเพื่อนด้วยใช่ไหมคะ เราเอาของไปฝากเพื่อนอะไรเงี้ย เพื่อนก็มีน้ำใจกลับคืนมาให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ใช่ว่าไปโอ้โฮรีบไปรีบกดรีบไปไปคือทำยอดน่าดูเลยอุ๊ยวันนี้ไปตั้ง50บ้านไปตั้ง100บ้านน่ะไม่เห็นกลับมาเลย <laughs> จะกลับได้ยังไงนะคะก็คุณทำแบบนี้อะไม่ได้เลยนะคะไม่ได้เลยนะคะไม่ได้เลยเอาดูทะเลอีกทีนะคะเนี่ยเห็นไหมคะทะเลสวยไหม ทะเลสวยอยู่เด้ไม่มีคนมีคนเดินอยู่คนเดียวนะ ก็อยากจะบอกนะคะอยากจะบอกอยากจะให้รู้กันด้วยเนาะว่า แล้วการเขียนคอมเมนต์นั่นก็คือคำซ้ำๆเดิมๆนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับขอบคุณค่ะขอบคุณครับ มันก็ไม่เท่าไรนะคะคำนี้เนาะ จะทำให้มีปัญหาภายหลังนะคะก็ว่าเพราะจริงๆแล้วก็เห็นโดนมาหลายเจ้าอยู่เหมือนกันนะคะ คำนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าขี้เกียจเขียนมากนะคะแบบว่าไม่รู้ว่าได้ดูด้วยหรือเปล่าถึงจะขี้เกียจเขียนยังไงนะคะอย่างน้อยก็เขียนให้มันเป็นเนื้อเรื่องที่ว่าเขาลงมาอยู่นะคะเหมือนว่าเพื่อนเขากินข้าวอะไรเงี้ยโอ้โฮแต่จริงๆแล้วอะสำหรับตัวพจมานเองนะคะการเขียนคอมเมนต์เนี่ยบางทีก็อย่าเวอร์วังอลังการเกินไปนะคะอร่อยทุกงานเลยอะจะบอกว่าไม่อร่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ <laughs> น่ากินน่าอร่อยมากเลยก็คือเราใช้คำสุภาพอยู่แล้วนะคะในการคอมเมนต์กันอะเนาะแต่ว่าบางทีก็ออกจากใจมั่งนะคะ <chuckles> เพราะว่าพจมานเนี่ยนะคะเวลาไปคอมเมนต์เพื่อนขอบอกเลยนะคะว่าออกจากใจจริงๆแล้วก็เขียนตามความรู้สึกจริงๆไม่ได้แบบว่าเสแสร้งแบบว่าโอ้โฮน่าอร่อยจังเลยโอ้โฮน่าอร่อยอย่างง้นสีสันสวยถ้าสวยก็บอกว่าสวยค่ะพจมานจะบอกเลยว่าสวยนะคะก็จะไม่บอกว่าโอ๊ยทำไมสวยจังเลยอย่างง้นอื้อฮือจริงๆแล้วไม่สวยเลยอะไรประมาณ <chuckles> จริงไหมคะ <laughs> ก็เอาให้ชัดเจนค่ะชัดเจนกับเพื่อนฝูงเนาะบางทีก็ มาใหม่ไม่ได้ว่ากันหรอกนะคะก็ถือว่าน้องใหม่ก็ยังไม่รู้นะคะแต่ว่าต้องเรียนรู้ให้มากกว่านี้นะคะการที่จะทำเงินนะคะทำที่จะเอามาทำเป็นเงินมีรายได้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าโอ้โฮเห็นเขาได้ <chuckles> เขาก็ได้นั่นแหละค่ะแต่ว่าของเราล่ะจะได้ไหมเพราะทุกวันนี้พจมานก็ยังไม่ได้นะคะก็เลยเป็นตัวอย่างที่ดีให้รับรู้ด้วยว่า <chuckles> ยังไม่ได้ค่ะ <chuckles> ยังไม่ได้พิน <chuckles> ไอ้ที่ยังไม่ได้พินเนี่ยไม่ได้หมายความว่ายังไม่ผ่านนะคะผ่านแล้วค่ะ เพราะว่าอีเมลมาบอกแล้วว่าผ่านส่งแล้วค่ะส่งพินแต่มันไม่ถึงไม่รู้ว่าบ้านของพจมานอยู่โคกอีแร้งหรือเปล่านะคะก็คิดว่านครนายกนี่ก็ใกล้กรุงเทพนะแต่ไม่แน่ใจว่าอยู่ซอยไหนหรือว่าอาจจะติด ตอนนี้โรคเขากำลังระบาดอยู่เนาะอาจจะติดช่วงนี้เขาอาจจะกักกันเอาไว้อะไรประมาณนั้นน่ะซองของพจมานอาจจะโดนกักกันอยู่ช่วงนี้นะ <laughs> <laughs> ก็อยากจะให้เข้าใจกันนะคะไม่มีอะไรมากเนาะวันนี้ก็เม้าท์มอยที่ชายหาดนะคะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเขาอยู่แต่ในห้องก็อาจจะเบื่อๆไม่เห็นภาพวิวสวยๆเนาะก็ให้มาดูวิวสวยๆนะคะ หาดเขาเต่านะคะอยู่อำเภอหัวหินนะคะสวยงามค่ะถ้าใครมีโอกาสมีเวลาว่างก็แวะมาเที่ยวได้นะคะเอานี่ชมไป <laughs> ก็คุยกันแค่นี้นะคะไม่ต้องคุยมากสำหรับยูทูบเบอร์นะคะก็คืออยากจะให้ช่วยๆกันนะคะเวลาตอบคอมเมนต์เวลาเข้าไปคอมเมนต์เพื่อนก็อย่าแบบว่าขี้เกียจมากเกินไปอะนะคะก็เขียนให้เป็นเนื้อเรื่องมั่งเถอะ <laughs> ขอบคุณค่ะมาชมด้วยค่ะอะไรประมาณนั้นนะคะมันจะติดสแปมค่ะจะติดสแปมเพราะว่า เราใช้คำคำนี้กับทุกคนเลยเนี่ยมันจะติดสแปมนะคะ บอสของเราก็จะมองว่าเฮ้ย มึงเอาตัวไหนไปเนี่ยมึงไม่ใช่เอาความรู้สึกไปใช่ไหมอะไรประมาณนั้นนะคะคือเขาก็ต้องมองอยู่แล้วว่าเราอะทำงานน่ะต้องทำด้วยใจกันจริงๆนะคะทำยูทูบเนาะก็คือไปด้วยกายไปด้วยใจนะคะทั้งกายทั้งใจเราต้องไปด้วยกันไม่ใช่โอ้โฮขี้เกียจอะเขียนแค่นี้แหละ ก็บางทีก็ไม่ดูด้วยคือจริงๆแล้วสำหรับคลิปแต่ละคนอะนะคะพจมานน่ะ อาจจะไม่ดูเพราะว่าพจมานไม่ได้มือว่างนะคะก็คือเดินตลอดอะนะไม่มีงานแต่เป็นคนที่ไม่ได้นั่งอยู่กับที่อะนะคะก็เลย เปิดเอาไว้ค่ะบางทีก็ต้องปิดเสียงเพราะว่ามันจะรบกวนเนาะแต่ว่าเราจะให้จบไปเลยแล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะมาคอมเมนต์แต่ว่าเราไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยเราก็ต้องอ่านก่อนนะคะหัวข้อก่อนว่าเขา เนื้อเรื่องเขาพูดเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะแล้วก็ไปดูเพื่อนที่ตอบที่คอมเมนต์เข้ามาด้วยนะคะเราค่อยคอมเมนต์เพราะว่า เดี๋ยวเราจะเผลอเรอไปคอมเมนต์ผิดเรื่องในคลิปของเขานะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้มองก่อนนะคะก่อนที่เราจะคอมเมนต์เข้าไปเนาะไม่ใช่ว่าสวัสดีค่ะมาชมด้วยค่ะ อันนี้ก็มีโดนมาแล้วนะคะสแปมนะคะสแปมนี่พอไปแล้วก็จะมองว่าหือไม่เห็นมาหาเราเลยไปตั้งนานเออเนี่ย เห็นว่าไม่ว่างไม่ว่างไปโผล่ช่องอื่นอยู่เลยอะไรประมาณ <laughs> ก็โดนสแปมไงคะสแปมก็คือการปิดกั้นไม่ให้เห็นนะคะเมื่อบอสเขาปิดกั้นเราไม่ให้เห็นกันแล้วเนี่ยเราก็ตอบท่านไม่ได้นะคะอย่างน้องๆที่เข้ามาใหม่เนี่ยนะคะที่มาหาคุณป้าพจมานคุณป้าก็ไม่แน่ใจนะคะว่า ถ้าคุณป้าไม่เห็นนี่คือไปหาไม่ได้นะคะไปหาไม่ได้แต่ถ้าเห็นน่ะโอเคไปแน่นอนนะคะไม่ต้องไปคิดว่าหือไม่เห็นมาเลยอย่างเงี้ยต้องมองด้วยนะคะว่าเราไปคอมเมนต์ถูกต้องหรือเปล่านะคะถ้าเราคอมเมนต์ถูกต้องก็ไม่ต้องกลัวว่าเราจะต้องไปภายในปีนี้ไปแน่นอน <laughs> จริงไหมคะไปแน่นอนค่ะไม่ต้องห่วงนะคะก็เตือนๆนะคะเตือนๆแนะนำนะคะน้องๆหรือว่าพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ไม่ว่าคนเก่าหรือคนใหม่ก็เหมือนกันอะนะคะเพราะบางคนก็เป็นอยู่นะคะยังมีนิสัยเหมือนแบบนั้นอยู่คืออาจจะรีบร้อนนะคะรีบร้อนที่แบบว่า จะรีบไปอะจะรีบคอมเมนต์จะรีบอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะก็เลยทำให้เสียงานเนาะเพราะฉะนั้นก็ กรุณานะคะเช็คเรียบร้อยก่อนที่เราจะคอมเมนต์เพื่อนเนาะเข้าไปคอมเมนต์เพื่อน แล้วก็ไม่ต้องเวอร์วังอลังการตอบตามความเป็นจริงก็ได้นะคะทุกคนก็ยอมรับความจริงอยู่แล้วเพราะว่าเราทำออกไปเนี่ยเพื่อนจะชอบหรือไม่ชอบขอให้ติได้นะคะติได้แล้วก็แนะนำได้ไม่ใช่ว่าโอ้อะไรก็ดีหมดเลยอะ <chuckles> ดีทุกอย่างเลยไม่ใช่ใช่ไหมคะอย่างน้องๆที่อยู่เมืองนอกเนี่ยโอเคแหละนะคะเพราะว่าเมืองนอกเนี่ยคือคนเพื่อนเพื่อนๆน้องๆพี่ๆที่อยู่เมืองไทยก็ยังไม่เคยเห็น พอเห็นแล้วก็ชอบนั่นแหละใช่ไหมคะได้เห็นวิวเห็นโน่นเห็นนี่ก็รู้สึกว่าอยากไปค่ะยังมีความอยากไปแต่ทางเมืองไทยทำโน่นทำนี่ออกไปน้องๆที่อยู่เมืองนอกก็อยากจะกินอยากจะเห็นนะคะเพราะว่าอะไรบ้านตัวเองไงคะ เพราะว่าเมืองนอกเนี่ยมันไม่ได้มีทุกอย่างอย่างที่บ้านเรามีเนาะแต่บางสิ่งบางอย่างเมืองนอกก็มีดีกว่านะคะก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากเนาะดีกว่าเมืองไทยก็มีเยอะ มันอยู่ที่เราจะหาหรอกใช่ไหมคะอันนั้นก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะทุกคนเลยที่ทำยูทูบกันอยู่นะคะช่วงนี้เนาะ ก็ถ้าอยากจะไปศึกษาก็เข้าไปศึกษาตามช่องที่อาจารย์เขาแนะนำนะคะเพราะว่า ป้าพจมานไม่ได้แนะนำอะไรแนะนำแค่ไอ้สิ่งที่ว่าใกล้ตัวเรานะคะไอ้สิ่งที่ว่าคุณป้าเห็นมานะคะ ว่ามันผิดก็จะมาแนะนำให้รู้แล้วก็ให้ปรับปรุงกันนะคะในการทำยูทูบนะคะ อยากจะได้เงินนะคะอยากจะได้เพื่อนเราต้องให้เขาก่อนนะคะ ให้เพื่อนก่อนแล้วเราจะได้เพื่อนกลับมานะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนให้เพื่อนไปแล้วมันไม่ได้กลับมาก็ไปหาเพื่อนใหม่สิคะคิดอะไรมาก <laughs> อย่าไปซีเรียสนะคะอย่าไปจริงจังมากในเมื่อเขาไม่กลับมาเราก็ไปใหม่เรื่อยๆค่ะมีค่ะมันต้องมีมั่งอะใน10คนนี่ก็ต้องมีสักคนหนึ่งอะแหละ2คนนี่แหละที่จริงใจเนาะอ้าว my god ลมมาเสียแล้วโอเคแล้ว พจมานต้องวิ่งขึ้นรถแล้วนะคะเพราะว่าลมมาฝนมาอย่างแรงแล้วนะครับ ขอตัวนะครับแล้วเจอกันใหม่ทุกคนนะคะแล้วเจอกันใหม่นะขอบคุณนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย วู้ฮู้ฝนอ้อ